เจ้าพวกคนชั่ว ถึงเวลาเป็นตายของพวกเจ้าบ้างแล้ว มาเริ่มกันเลยเถอะ หยุดนางไว้ อย่าปล่อยให้นางกินเม็ดยานั่นเด็ดขาด ได้ ศัตรู ด้านหลัง เป็นไปได้ไหมว่าตระกูลส่งยังมีคนรอดชีวิตอยู่ ไม่ นั่นคือ อา โจมตีจากด้านหลัง อาเย่ ข้าบอกให้เจ้าหนีไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของข้า เจ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย เจ้าจะกลับมาทำไม ข้ามาเพื่อรับเจ้า มีขอบเขตแดนสวรรค์ห้าคน แต่เจ้ากลับเลือกที่วิ่งกลับมา เจ้ามันบ้าจริงๆ ข้าจะ น่าสนใจยิ่งนัก เด็กผู้ชายที่อยู่ข้างชงหัวนั้น ร่างกายของเขาพิการไม่สามารถฝึกปรือได้ พลังวิญญาณได้ แต่เขากลับสามารถฆ่าผู้ฝึกตนของเราได้หลายสิบคน ข้าจะนำตัว ข้าจะไปนำตัวชงหัวมา ส่วนชายผู้นั้นข้าจะเป็น ข้าจะมอบให้เจ้าจัดการได้เลย แค่คนที่ร่างกายพิการแบบนี้ ข้าสามารถฆ่าได้ได้ในพริบตา ตายซะ ท่านเย่เจิ้ง มันเกิดอะไรขึ้น เขาตายแล้วหรือ เด็กชายผู้นี้ไม่มีความผันผวนของพลังวิญญาณเลยแม้แต่นิด แล้วข้าก็ไม่เห็นเหมือนเขาใช้อาวุธพิเศษเลย อาจจะ อาจจะเป็นการฝึกฝนพลังกายก็ได้ ไม่สิ ถ้าเป็นการฝึกฝนพลังกาย เขาจะฆ่าเย่เจิ้งที่อยู่ในขอบเขตแดนสวรรค์ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้อย่างไร ข้าต้องขอยอมรับเลยว่าเด็กอย่าง เด็กอย่างเจ้าเป็นผู้ฝึกฝนพลังกายที่แปลกประหลาดที่สุดที่ข้าเคยเจอมา แต่เจ้าโง่เย่เจิ้งที่ข้าเจ้าฆ่าไป เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในพวกเราสี่คน ไม่ว่าทักษะของเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าก็ไม่สามารถหนีจากพวกเราไปได้ ทว่าตราบใดที่เจ้ามอบฉงหัวและวิธีการฝึกปรือพลังกายของเจ้ามา ข้าจะยอมปล่อยเจ้าไป เต่าที่หดหัวอยู่แต่ที่เดิมของเย่เจิ้ง ข้าจะมอบให้เจ้าแทน และข้ารับรองว่าข้าจะแนะนำเจ้าให้เข้าร่วมกับกองทัพประตูยักษ์ของพวกเราได้เป็นอย่างไร ข้าคิดว่าเจ้ากำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่ ข้าไม่ได้คิดที่จะไว้ชีวิตพวกเจ้าตั้งแต่แรกแล้ว สงครามในวันนี้ไม่ใช่สถานการณ์ร้ายแรงกับชงฮั่ว นั่นหมายความว่านางจะสามารถรอดชีวิตจากทัณฑ์สวรรค์ครั้งนี้ไปได้ ข้าได้เปลี่ยนสถานการณ์นี้จากความทรงจำเดิมของนางอย่างแน่นอน แต่คราวนี้มันไม่ได้ทำให้ความทรงจำพังทลาย แสดงว่าการคาดการณ์ของข้านั้นถูกต้อง ดูเหมือนความทรงจำจะสอดคล้องกันหรือไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือข้าใช้ความทรงจำนี้กับนาง ตอนนี้ฉงฮั่วเป็นคนที่ต้องการตัวมากที่สุดในโลกฉางกู และต้องใช้เวลาอีกมากมายในการจัดการกับการดำรงอยู่เหนือสวรรค์และมนุษย์ด้วยร่างกายนี้เพียงลำพัง ข้าควรหาที่ซ่อนเหล่านี้เพื่อให้นางเติบโตโดยเร็วที่สุด เม็ดยาในแหวนมิติของเจ้าใช้ได้ดีเลย อาการบาดเจ็บบนร่างกายของเจ้าหายเป็นปกติแล้ว นี่คือยาสำหรับหล่อเลี้ยงทะเลวิญญาณ ข้าวางมันไว้ตรงนี้แล้ว เจ้ากลับมาช่วยข้าทำไม ภายใต้ขอบเขตสวรรค์และมนุษย์ไม่มีอันตรายต่อข้า เพียงแค่ใช้ความพยายามเล็กน้อย ครอบครัวของข้าไม่เหลือใครแล้ว ข้าจึงได้ตั้งมั่นตัดสินใจแล้ว ข้าอยากจะสู้จนตัวตายและหลังจากนั้น ข้าจะได้ข้าจะได้ไปพบท่านพ่อท่านแม่อีกครั้ง ทำไม ทำไมถึงทิ้งข้าไว้เหลือเพียงตัวคนเดียวในโลกนี้ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ หากเจ้าอยากร้องไห้ก็ร้องออกมาเถอะ ท่านพ่อ ท่านแม่ ทั้งทั้งหมดมันเป็นความผิดของข้าเอง ที่ท่านพ่อให้ข้าออกไปฝึกปรือ ก็เพราะไม่ต้องการให้ข้าแต่งงาน พวกมันต้องการให้ข้าแต่งงานกับทายาทของพวกมัน เพื่อแย่งชิงแผนภาพโลหิตแห่ง จากตระกูลฉง ครอบครัวของข้าต้องการปกป้องข้า และข้าถูกพวกเขาปิดบังไม่ให้รู้เรื่องนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะข้า พวกมันสองคนร่วมโจมตีกัน ร่วมโจมตีเมืองหยางเหยียน ครอบครัวของข้ามาพบกับหายนะ และข้าก็ได้ออกไปฝึกปรืออย่างโง่เขลา ข้าคิดว่ามันเป็นบททดสอบของท่านพ่อที่มอบให้ข้า ข้า บิดาของเจ้าจักรพรรดิหยางเหยียน ในฐานะผู้แข็งแกร่งเขาต้องคำนวณความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์วันนี้มานานแล้ว ที่เขาไม่บอกกับเจ้าเพราะกลัวว่าถ้าเจ้ารู้ความจริงเจ้าจะโทษตัวเอง หากสิ่งที่เรียกว่าเย่ชาต้องการแผ่ภาพโลหิตแห่งสวรรค์ของจักรพรรดิเหยียนจริงๆ ญาติของพี่น้องของเจ้าก็สามารถใช้เป็นคู่แต่งงานได้เช่นกัน หลังจากที่ใช้เวลานานและความพยายามในการทำลายตระกูลของเจ้า การแต่งงานจะเรียบง่ายเหมือนเหมือนกันจริงหรือ ยกเว้นข้า แผนภาพโลหิตแห่งสวรรค์ ข้าไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์นี้ แต่เจ้าซึ่งเป็นผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลฉง จะต้องชัดเจนว่าเป็นเรื่องยากยิ่งที่จะซ่อนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามในโลกฉางกูโดยไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมัน ดังนั้นไม่ใช่ความผิดของเจ้า หากการคาดการณ์ของข้าถูกต้องตั้งแต่วินาทีที่เจ้าตัดสินตัดสินใจปฏิเสธ ครอบครัวของเจ้าก็ได้บรรลุเจตจำนงที่เป็นหนึ่งเดียวเสียแล้ว นั่นคือการปิดกั้นข่าวทั้งหมดเกี่ยวกับการแต่งงาน แม้ว่าเมืองจะถูกทำลายก็ตาม และในที่สุดครอบครัวก็ตาย ข้าอยากจะช่วยเจ้าด้วย และจัดให้เจ้าไปฝึกปรือในป่าคนเถื่อนเพื่อแยกข่าว สำหรับข้าครอบครัวใหญ่นี้ ตอนนี้เหลือเพียงข้าคนเดียว ข้าคิดว่าเจ้าอาจจะลืมไป เจ้าไม่ได้ตัวคนเดียว ในฐานะข้ารับใช้ ข้าจะร่วมเดินทางไปกับเจ้าด้วย อาเย่